สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำสีถังน้ำมันนะครับผมเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนี่นะครับเราก็ euh ได้ตีเส้นไว้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูตอนทำสีกันเลยครับผม Let's give it a shot. You and I on the court. โอเคนะครับเราคนรอบแรกลองขึ้นไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอรอบแรกมันแห้งนะครับแล้วก็ ค่อยมาซ้ำรอบสองครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาลงรอบสองกันเลยนะครับผม นะครับก็จะประมาณนี้แล้วเอาไปตากแดดน,นะโอเคนะครับตอนนี้เราก็พ่นเสร็จเรียบร้อย,เ,ยเกลือเรียบร้อยนะครับผมก็เหลือลงเครือบแลกเกอร์นะครับพอดีแดดหมดพอดีไว้นะเคลือบพรุ่งนี้ครับผมโอเคนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลงเคลือบแล็เกอร์กันนะครับผมดแดดกำลังดีเลยนี่ก็จะออกมาประมาณนี้ครับนิดนนิดห,หน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวเคลือบแล็เ,แลเกอร์ไปจะยากหน่อยนะตรงนี้ครับตรงสติ๊กเกอร์เนี่ยเราต้องพ่นบางๆรอบแรกแล้วก็ให้มันแห้งก่อนไปเป็นคั้อีกรอบนึงครับผม Okay. เดี๋ยวเราตากแดดให้ก่อนรอบแรกนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรเอาไปพ่นอีกรอบหนึ่งนะครับผมถามว่าทำไม,มไม่ไปพ่นตรงที่มีแดดยกกลับไปกลับมาทำไมอตรงนั้นหน้าบ้านคนอื่นเขานะครับเดี๋ยวกลิ่นมันไปรบกวนเขา เอาพ่นหน้าบานของเราเสร็จแล้วแล้วเราค่อยยกไปตากไว้ตรง,งนั้นเอ้กตน้ำมัน ถ่ายไม่ตรงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับมือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งฉีดไม่ได้มองกล้องเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรายกไปตากอีกรอบนึ่ง ก็ลงเคลือบเสร็จแล้วมันก็จะช้ำๆหน่อยนี่ดูรอบๆ